รักแท้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่ดินแดนห่างไกล ที่นั่นมีเจ้าหญิงเป็นบุตรสาวของราชาแสนทรงเกียรติ เจ้าหญิงแคทเธอรีน นางมีเพื่อนรักชื่อโมรา บุตรสาวของเทศมนตรีของอาณาจักร ทั้งสองรักกันมากและขาดกันไม่ได้ ทั้งสองเล่นด้วยกัน กินด้วยกัน เรียนด้วยกัน และอยู่เคียงข้างกันมาตลอด ทั้งสองคนเหมือนมีวิญญาณดวงเดียวกันเลย เราจะอยู่ด้วยกันไปเสมอ ตลอดกาลตลอดไปตลอดไป
แต่เมื่อเจ้ามีความรักแล้วสมรสไปจะทำยังไงล่ะ
สมรสเหรอ ใช่จ้ะ วันหนึ่งจะมีชายหนุ่มสองคนเข้ามาขอพวกเจ้า พวกเขาจะพาเจ้าไปที่ดินแดนต่างกันเพื่อไปอยู่อย่างมีความสุข เจ้าอาจจะไม่ได้เจอกันเป็นเดือนๆปีๆเลยนะ ไม่มีทาง ถ้าการสมรสจะแยกเรา งั้นเราจะไม่สมรส โมราพูดถูก เราจะไม่แต่งงาน จะไม่มีชายหนุ่มคนไหนมาแยกข้าไปจากเพื่อนรักของข้าได้ มาเหอะ มาเหอะ ก็ความรักเป็นเรื่องที่รับมือยาก ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน หลายปีผ่านไป แล้ววันหนึ่งความรักมันก็ปรากฏขึ้นมาในป่า นี่คือจุดที่เหมาะจะตั้งแคมป์มากเลย เออ ใช่เลย
เออเจ้าหญิงแคทเธอรีน ข้าเอาดอกกุหลาบมาให้ท่าน ท่านชอบกลิ่นมันใช่ไหม ข้าจะเก็บมันไว้ในเต็นท์ของท่าน กลิ่นของมันจะทำให้ท่านรู้สึกดีเสมอ
ใจดีจริงๆ ลิโน โมรา ไปกันเถอะ ไปในป่าลึกกัน ไปที่เนินเขานั่นดีไหม เออ ไปกันเถอะ ตรงนั้นมีคนอยู่
เออข้า ข้าไม่ได้จะทำอะไรท่านนะ ข้าคือเจ้าชายอิลาริโอแล้วข้าหลงทาง
เออ ข้าเจ้าหญิงแคทเธอรีนและนี่เพื่อนของข้าโมรายินดีต้อนรับสู่อาณาจักรของเรา
ยินดีที่ได้รู้จักจริงๆนะ
ทั้งสองพาเจ้าชายอิราลิโอกลับไปที่อาณาจักรมันมีแต่ความสุขร่าเริงต้อนรับฉลองแขกคนสำคัญทั้งสามคนโมราแคทเธอรีนและอิราลิโอมีความสุขที่ได้ใช้เวลาด้วยกันมากแต่มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นในใจพวกเขาเมื่อความรักมันถามหามันเป็นครั้งแรกที่เพื่อนทั้งสองมีคนที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสองคนแอบรักอิลาริโออย่างเป็นความลับมันเป็นความรักแรกที่ทั้งสองคนปิดบังจากกันแต่ความรักมันไม่ได้จะสมหวังเสมอไปความเศร้ามักจะตามมาในบางกรณี ลิโน อิราลิโอต้องชอบปากกาฝังเพชรนี่มากแน่ๆใช่ไหม
อิลาริโอต้องเป็นชายที่โชคร้ายที่สุดแน่ๆ ถ้าเกิดเขาไม่เห็นค่าของขวัญ จากหญิงที่สูงส่งที่สุดในโลกแบบนี้ โอ้ ขอบคุณมากเลย
ข้าดีใจที่เจ้าชอบของขวัญของข้า
ข้าคงจะเป็นคนที่โชคไม่ดีที่สุดในโลกนี้ ถ้าเกิดข้าไม่เห็นค่าของขวัญที่ได้จากผู้หญิงที่ทรงเกียรติที่สุดในโลก
โอ้ใจดีจริงๆ
ข้าพูดจริงๆนะ
หัวใจของแคทเธอรีนแตกเป็นเสี่ยงๆแต่โมรากับอิลาริโอนั้นมีความสุขมากด้วยความรักของตัวเองพวกเขาไม่รู้เลยว่าแคทเธอรีนเศร้าแค่ไหน
องค์หญิง
พวกเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าข้าหายไปนะ
มีอะไรให้ข้าช่วยเยียวยาใจหรือเปล่า
แกล้งทำเป็นว่าใจของข้ามันปกติดีแล้วกัน
องค์หญิง
ข้าจะต้องเสียสละเพื่อสองคนที่ข้ารักที่สุดโมรากับอิลาริโอข้าจะให้ความเศร้ามาทำลายความสุขของสองคนนั้นไม่ได้ ไม่นานเจ้าชายก็สู่ขอโมราจากพ่อแม่ของนาง
ข้าสัญญา สัญญาว่าข้าจะรักท่านหญิงโมราไปตลอดกาล ความสุขของนางจะเป็นความสุขของข้า ข้าจะรักนาง เหมือนที่ดอกทานตะวัน รัก แสงอาทิตย์ โมราก็เหมือนลูกสาวของเราด้วย เราดีใจมากๆที่ได้เห็นคนรักลูกสาวของเราขนาดนี้
เราอนุญาตให้พวกเจ้าสมรสกัน เออโมราเพื่อนรักอาณาจักรเราน่ะไม่เคยมีวันดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะยินดีด้วยยินดีด้วย แคทเธอรีนลูกแม่ ลูกแม่โตแล้วนะ เอาเถอะ เราต้องทำอะไรอีกหลายอย่างก่อนที่งานจะเริ่ม เราจะต้องจัดงานฉลองข่าวดีนี้ใช่ไหมล่ะ เราจะมาเตรียมการกันเถอะค่ะ และคืนนั้นก็มีงานเลี้ยงฉลองใหญ่ทั้งเหล่าราชินีและผู้ว่าการอาณาจักรกับภรรยาก็ออกมาประกาศว่าโมรากับเจ้าชายอิลาริโอจะสมรสกัน แคทเธอรีนได้ซื้อของขวัญแสนสวยมาฉลองให้คู่รัก ของขวัญนี้สำหรับเจ้าสองคนสำหรับเพื่อนรักของข้าที่จะไม่ได้เป็นของข้าแค่คนเดียวอีกต่อไป ตอนนี้นางคือคู่ชีวิตเจ้า
มันสวยมากเลยนะท่านว่าไหม
ในหนังสือที่มีคำกล่าวของผู้ที่มากความรู้ที่สุดในโลกรวมกันเอาไว้กล่าวว่าหนังสือเล่มนี้จะนำโชคมากที่สุดให้กับคนที่ได้อ่านจากวันนี้ขอให้พรของข้าเป็นของคนที่ข้ารักขอให้ความลำบากของพวกเจ้าตกเป็นของข้า
ขอบคุณ ยินดีด้วยพะยะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
แคทเธอรีนข้ารักเจ้ามากอย่าพูดจาห่างเหินเหมือนไม่ใช่เพื่อนกันเลยสิ เจ้าไม่ใช่เพื่อนรักของข้าอีกแล้วโมราความทรงจำวัยเด็กมันจบลงแล้วตอนนี้เจ้ากำลังจะได้เริ่มชีวิตใหม่ที่สวยงามนะมีความสุขเพื่อข้าเถอะนะโมราไม่ใช่มีแต่ความเศร้านะ ไปเลยอิราลิโอกำลังรออยู่ แคทเธอรีนกล้าหาญมากกล้าหาญมากๆแต่ชีวิตนั้นมันยังจะทดสอบนางต่อไป ไม่กี่วันก่อนวันงานอิราลิโอป่วยหนักมาก มันเกิดขึ้นกระทันหันและหนักหน่วงมากไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นอะไรอาการของเขาแย่ลงทุกวัน โมรานั่งเฝ้าเขาทั้งวันทั้งคืนแคทเธอรีนได้แต่คอยจับตาดูอย่างไกลๆอยากจะอยู่ใกล้เขาเพื่อที่จะดูแลเขาแต่โมราเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะดูแลมันทำให้แคทเธอรีนใจสลายแต่ยิ่งไปกว่านั้นแคทเธอรีนยิ่งห่วงทั้งสองคนมากกว่า นางแค่อยากจะเห็นอิลาริโอหายดีแล้วได้กลับมาหาคนที่เขารักซึ่งก็คือเพื่อนรักของนางนางพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยทั้งสองและนางก็ได้โอกาสนั้นเช้าวันถัดมามีหญิงยิปซีนางหนึ่งมาเยี่ยมที่วัง ท่านเพคะ ห่างออกไปไกลออกไปในป่าลึกมีหนองน้ำที่ใหญ่กว่าแห่งแห่งไหนบนโลกนี้ หลังหนองน้ำนั้นมีหญิงแก่นางหนึ่งที่รู้จักวิธีการรักษาโรคทุกชนิดที่เกิดขึ้นกับมนุษย์แต่มีแต่หญิงที่จิตวิญญาณบริสุทธิ์ราวกับหิมะเท่านั้นที่จะข้ามไปหานางได้ และต้องข้ามไปคนเดียวด้วยเพคะ ข้าจะไปท่านแม่ไม่แคทเธอรีนไม่มันอันตรายเกินไปนะข้าจะไปเองข้าจะไปเพื่ออิลาริโอ อิราลิโอต้องการให้เจ้าอยู่กับเขา โมราเขาจะตายนะถ้าเจ้าเป็นอะไรไปข้าจะไปเอง ไม่แคทเธอรีนข้าจะไปเอง ข้าไม่ยอมหรอก โมราต้องการท่านต้องการแม่อยู่ข้างๆมันเป็นทางเดียวที่จะช่วยเขาได้ข้าจะพาลิโนไปกับข้าเอง ด้วยความหนักใจราชาราชินีและเทศมนตรีกับชายาของเขาและโมราออกไปส่งแคทเธอรีนเพื่อออกไปตามหาทางรักษาอิลาริโอ ลิโนดีใจที่ได้เดินทางไปกับคนที่เขารักที่สุดแต่แคทเธอรีนนั้นเศร้าเกินกว่าที่จะสังเกตเห็นความรักของเขาไม่นานพวกเขาก็ข้ามป่าผ่านไป
องค์หญิง ข้าขอละ ให้ข้าไปแทนท่านเถอะนะ
ไม่ ข้าเป็นคนออกปากสัญญา รอนี่เพื่อข้า ข้าจะกลับมา ข้าจะกลับมาเพื่อโมรากับอิลาริโอ ขอบคุณนะลิโน ขอบคุณเจ้าที่อยู่ข้างข้าเสมอ ลิโนได้แต่มองแคทเธอรีนข้ามบึง แต่ทันทีที่นางเดินทางเข้าไปก็มีแสงสีทองครอบคลุมตัวนางและลิโนจำได้ว่ามีแต่คนที่จิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะข้ามบึงได้
เจ้าหญิงแคทเธอรีน ท่านจะต้องกลับมาเพื่อที่จะรักษาความรักของคนอื่น เพื่อความรักของท่าน เพื่อเพื่อนของท่าน เพื่อเจ้าชายของท่าน ท่านรักทุกคนมากกว่าตัวเอง
หนองน้ำนั้นดูไม่มีขอบเขตราวกับว่ามันกักเก็บความกลัวความน่าเศร้าของทุกอย่างไว้บนโลกนี้ จนกลายเป็นเงาดำและสิ่งมีชีวิตประหลาดๆที่ได้แต่ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าแคทเธอรีนเพื่อที่จะทำให้นางกลัวแต่ทุกครั้งที่นางคิดว่านางทนไม่ไหวนางจะนึกถึงอิลาริโอกับโมราและสู้ต่อไป นางไปถึงแม่น้ำที่เต็มไปด้วยจระเข้แคทเธอรีนหายใจลึกๆแล้วคิดถึงอิลาริโอกับโมราอีกครั้งแล้วก็โดดลงไปในแม่น้ำ ตอนนั้นแสงจากตัวนางสาดออกมาทำให้จระเข้หลีกทางให้นางแล้วว่ายน้ำข้ามไปหลังจากนั้นเมื่อนางไปถึงประตูหอกเหล็กก็มีแสงจากตัวนางออกมาช่วยให้นางผ่านไปได้อีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนางไปถึงบ้านของหญิงแก่ หญิงคนนั้นให้อาหารนางกับเสื้อผ้าใหม่ เจ้าจะต้องรักเขามากแน่ๆถึงข้ามหนองน้ำมาเพื่อเขาขนาดนี้ ข้ารักเขากับเพื่อนรักของข้าที่กำลังจะแต่งงานกับเขา เจ้ามาถึงที่นี่เพื่อช่วยคนรักของเพื่อนเจ้าเหรอ เจ้าไม่เสียใจที่สองคนนั้นรักกันเหรอ ข้ามาที่นี่เพื่อที่จะให้สองคนนั้นมีความสุข รักแท้มันคือการทำให้คนที่เรารักมีความสุขไม่ใช่เหรอ ไม่แปลกใจที่เจ้าข้ามหนองน้ำได้ แน่นอนจิตใจเจ้าบริสุทธิ์ราวกับหิมะ มานี่ นี่คือลิลลี่แห่งชีวิต เอามันกลับไปที่วัง แล้วเอราลิโอจะหายดี ทันทีที่นางเอื้อมรับลิลลี่ นางก็โดนส่งกลับมาหาที่ที่นางบอกให้ลิโน่รอ ทั้งสองคนกลับไปที่วังด้วยกัน และเลอาริโอก็หายดี โอ้ขอบคุณ ขอบคุณเจ้ามากๆเลยนะแคทเธอรีน งานสมรสของอิลาริโอกับโมราเกิดขึ้นอย่างหรูหรา สองคนออกไปอาณาจักรของอิลาริโอ แคทเธอรีนได้แต่ดูสองคนจากไป โอ้ลูกแม่ ข้าจะทำอะไรเพื่อทำให้เจ้าหายเศร้าได้นะ ท่านรู้ไหมส่วนที่สวยงามที่สุดของความรักคืออะไร คือตอนที่เรามีความสุขที่คนที่เรารักมีความสุข โมรากับอิลาริโอมีความสุขมันทำให้ข้ามีความสุขยิ่งกว่าอะไร ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ข้าพูดจริง มันคือเรื่องจริง ถึงแม้นางจะเศร้า แต่การที่นางให้ความสุขกับอิลาริโอกับโมราได้ทำให้นางมีพลังและความสุขเหมือนกัน และนั่นคือรักแท้ของจริง ในความเจ็บปวดของความรัก ก็ทำให้เราสุขได้เหมือนกัน ความรักแท้นั้นมีได้ทั้งกับพ่อแม่ พี่น้อง หรือเพื่อน หรือสัตว์เลี้ยงของเรา